ตัวอย่างการสอนนาค ในการสอนนาคนั้น หากประยุกต์จากแนวคำสอนของบุรพาจารย์ได้ ก็เป็นเรื่องที่ดี หรือจะใช้ปฏิภาณในการสอนก็ได้ แต่สิ่งสำคัญนั้นต้องให้ยึดหลัก จุดมุ่งหมายของการสอนนั้น ต้องให้นาค ได้รู้ถึงคุณของพระรัตนตรัย ให้รู้ถึงคุณค่าของการบวช ให้ซาบซึ้งใน ความกตัญญูกตเวที ต้องสอนให้ครอบคลุมสิ่งเหล่านี้ จะประยุกต์ คำสอนของบุรพาจารย์ต่างๆมาเป็นตัวอย่างในการสอนดังนี้ บัดนี้ เธอมีศรัทธาปสาทะ ปรารถนาที่จะบวชในพระพุทธศาสนา เธอจึงพร้อมด้วยบิดามารดาวงศาคณาญาติ จัดแจงอัฐบริขาร และน้อมนำตัวเธอมามอบให้ท่ามกลางพระสงฆ์ เธอได้เปล่งวาจาขอบวชว่าอหังพันเตปัพพชังยาจามิ ข้าแต่ท่านผู้เจริญกระผมขอบวชในพระพุทธศาสนา วันนี้เธอจะได้บวชในพระพุทธศาสนา สำเร็จสมความมุ่งหมายของตัวเธอ ของบิดามารดาญาติมิตรพี่น้องทุกคน เธอพึงดีใจว่าจะได้บวชในพระพุทธศาสนา เพราะการบวชนี้เป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ ยากที่บุคคลจะพึงได้พึงประสบ เพราะต้องสมบูรณ์ด้วยคุณสมบัตินานับประการ ตั้งแต่เกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาเป็นชาย มีอวัยวะปกติ ไม่พิการ เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ ที่มีความศรัทธาเลื่อมใส มีอายุยั่งยืนมาจนครบ ยี่สิบ ปีทั้งตัวเธอเองก็มีศรัทธาเลื่อมใสด้วย บัดนี้เธอเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยขณะสมัย คือได้ชาติกำเนิดเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา มีชีวิตยั่งยืนมาจนถึงกำหนดเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ ที่มีความเชื่อความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ส่วนตัวเธอก็มีฉันทะอัธยาศัยในการบรรพชาอุปสมบท ทั้งไม่มีบรรพชาโทษเป็นเครื่องขัดข้อง ก็รายการที่เธอมีศรัทธาเลื่อมใสเข้ามาบรรพชาอุปสมบทนี้ ตามประเพณีของผู้นับถือพระพุทธศาสนา ถือว่าเธอได้ลาภอันหาได้ยากอย่างยิ่งในชีวิต นับเป็นลาภอันประเสริฐแล้ว เธอจึงปลูกฝังตั้งศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสให้แน่วแน่ในคุณพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ปรงใจให้ดิ่งลงในการบรรพชาอุปสมบท ต่อไปนี้จงกำหนดศึกษาให้รู้คุณพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนั้นพระองค์ทรงพระคุณเป็นอันมาก ยากที่จะพรรณนาให้สิ้นสุดได้ แต่ไม่ยกขึ้นกล่าวเฉพาะพระคุณที่สำคัญแล้ว ควรยกขึ้นกล่าวได้สามประการคือพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาคุณ พระปัญญาคุณนั้นคือพระองค์ท่านทรงฉลาดล่วงสามัญมนุษย์ ไม่มีผู้เทียมถึง พระบริสุทธิคุณนั้น พระฤทัยของพระองค์ท่านบริสุทธิ์สะอาดปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองด้วยประการทั้งปวง พระกรุณาคุณนั้นคือพระองค์ท่านทรงกรุณาแก่สรรพสัตว์ยอมสละประโยชน์และความสุขส่วนพระองค์เพื่อให้สำเร็จประโยชน์แก่ผู้อื่นได้ พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ย่อมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ตกไปสู่ที่ชั่ว พระสงฆ์คือพระสาวกของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ฟังคำสอนแล้วปฏิบัติตาม และสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติตามด้วย ช่วยกันบริหารสืบอายุพระพุทธศาสนามาจน การทุกวันนี้ พระรัตนะทั้งสามนี้เป็นหลักอันสำคัญยิ่ง ในพระพุทธศาสนา เธอจงตั้งศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสให้มั่นคงตรงต่อพระรัตนตรัยดังกล่าวมา เมื่อเธอมีศรัทธาที่มั่นคงในพระรัตนตรัยแล้ว ก็จงตั้งใจให้การบวชเกิดผลเป็นกำไรงอกงามยิ่งขึ้นไปด้วยความประพฤติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย เว้นจากข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามทำตามข้อที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต ด้วยวิริยะอุตสาหะให้เป็นภิกษุที่ดีสืบอายุพระพุทธศาสนา ชั่วกาลโอกาสที่ตนจะพึงบำเพ็ญให้เป็นไปได้ ความประพฤติดีปฏิบัติชอบของเธอนั้นย่อมเป็นบุญเป็นกุศล จะติดตามตนไปไม่มีที่สิ้นสุด ตลอดจนสัมปรายภพภายภาคหน้า และบุญกุศลนั้นยังจะเป็นเครื่องสนองพระคุณ ท่านผู้มีอุปการะคุณแก่ตนมีมารดาบิดาเป็นต้น ด้วยความกตัญญูกตเวทีอีกด้วย ความประพฤติดีปฏิบัติชอบของเธอย่อมเป็นผลดีทั้งสองฝ่าย ทั้งแก่ตัวเธอเองและแก่ผู้อื่นด้วยประการฉะนี้ ต่อไปเป็นการสอนมูลกรรมฐาน อันการที่จะประพฤติดีปฏิบัติชอบได้นั้นมีข้อสำคัญอยู่ประการหนึ่ง คือต้องป้องกันใจไม่ให้ฟุ้งซ่านซัดสายไปเรื่องเรื่องของกามารมณ์ สิ่งที่จะใช้ป้องกันคือพระกรรมฐานฉะนั้นในเบื้องต้นจะได้สอนให้เธอเรียนพระกรรมฐาน กรรมฐานที่จะสอนให้เธอเรียนนี้มีชื่อเรียกว่าตจะปัญจกกรรมฐาน แปลว่ากรรมฐานอันกำหนดด้วยอาการมีหนังเป็นที่ห้า หรือในยะหนึ่งเรียกว่ามูลกรรมฐานแปลว่ากรรมฐานเดิมหมายความว่าผู้ที่จะบวชเข้ามา ต้องเรียนพระกรรมฐานนี้ก่อน จะสอนให้เธอเรียนทั้งโดยอนุโลมและปฏิโลม อนุโลมคือว่าไปตามลำดับปฏิโลมคือว่าย้อนลำดับเข้ามา คอยว่าตาม เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ นี้เป็นอนุโลมคือว่าตามลำดับ ตะโจ ทันตานะขาโลมาเกสา นี้เป็นปฏิโลมคือว่าย้อนลำดับ เธอเพิ่งรู้จักความหมายเกสาแปลว่าผมทั้งหลายโลมาแปลว่าขนทั้งหลายนะขาแปลว่าเล็บทั้งหลายทันตาแปลว่าฟันทั้งหลายตะโจแปลว่าหนัง สิ่งทั้งห้าคือผมขนเล็บฟันหนังมีอยู่ในตัวเธอ ให้เธอใช้ใจคิดที่ผมบนศีรษะ ที่ขนตามเนื้อตามตัวที่เล็บปลายเล็บมือเล็บเท้าที่ฟันในปาก ที่หนังหุ้มหุ้มห่อทั่วสารพางกาย หรือบริกรรมว่าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสา เมื่อใจมีที่ยึดเหนี่ยวใจก็จะไม่ฟุ้งซ่าน จากนั้นก็ให้ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นความ ตามความเป็นจริงว่า ส่วนทั้งห้าเหล่านี้ล้วนเป็นของไม่งามปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกจริงๆ ใช้ใจคิดได้ความสงบใช้ปัญญาพิจารณาได้ความรู้จริงเห็นจริงอันนี้คือพระกรรมฐาน เธอเธอบวชอยู่มีใจอยู่กับพระกรรมฐาน ก็อยู่เย็นเป็นสุข แม้อยู่ในฆราวาสวิสัยมีกรรมฐานอยู่กับใจก็อยู่เย็นเป็นสุขเช่นเดียวกัน กรรมฐานมีประโยชน์ทั้งทางโลกทางธรรมจำเอาไว้ เมื่อได้เรียนพระกรรมฐานแล้ว ก็สมควรนุ่งห่มผ้ากาสาวะต่อไป จงนำมาผ้ากาสาวะนี้ไปนุ่งห่มให้เป็นปริมณฑล แล้วเข้ามาหาพระเถระเพื่อขอสรณะและศีลต่อไป